นู่นน่ะเย็นๆนู่นน่ะจะไป เดี๋ยวจะนอน นี่ไงที่นอนอยู่เนี่ย ที่นอนอย่างดีเลย มาแล้วบางคนก็ไม่สวดมนต์ แก่ท่านแก่แล้วท่านจะรู้สึกนะบอกก่อนนะ ท่านที่ทำตอนนี้ตอนไม่แก่เนี่ยนะท่านยังมีแรงเนี่ย มันไม่ยากหรอกเนี่ยมานอนกิ้งเกิดอยู่แถวเนี่ยเขาเปิดบทสวดตลอดเวลาหรือเปล่า ตลอดเวลาใช่ไหม มานอนกิ้งเกือกอยู่ในแถวนี้นะ ที่ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ กิ้งเกือกเลยที่ฐานแล้ว อธิษฐานบ่อยๆเอาหายใจก็ลึก มองภาพพระศรี หลวงปู่จักรพรรดิ น้อมมาให้หมดเลยไตรสรณาคมปัจเจกภูมิ โพธิสัตว์ทุกองค์อดีตปัจจุบันไปอนาคตฝากชีวิตไว้กับท่านนะ น้อมมาที่เราเนี่ย เรื่องราวชีวิตของเราทั้งทุกเรื่องนะ ย้อนไปตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเรื่องราวในชีวิตของเรา อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณโอปาติกะ ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย มาสวดกับเรานะวิญญาณแถวเนี้ย บริเวณเนเวรใกล้เคียงเวรไกลไป ญาติโกโหติกานั่นนะ ที่พอจะมาได้ครับน้องมาเลย โลกธาตุเนี้ยสวดสบายๆ สวดพร้อมกันทั่วโลกนะฮะ พุทธัง ชีวิตังเม
ปูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปูเช มิ สังฆังชี วิตังเม ปู เช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามิ นา